เอาก็ผมนะเรามาอยู่เกม Dota 2 นะวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง 3 เพิ่งมาตอนเมื่อเช้าเลยนะ โอเค เปิดเลยครับผม อ๋อแล้ว MM ไปละ เวลไปละ นกไปนกไป ได้ปักหน้า เปิดต่อ ไปกันต่อ หายากชักอ๋อไม่ทันละมันไปละ ในโอราเคิล เปิดต่อ ไป อย่าหยุดยั้ง เทียนโอ้ไม่ได้เทียน เปิดต่อ ข้ามยังข้ามกดข้าม ได้คอกเวิร์ก กดข้ามตอนไหนดีวะ one two three เชี่ยได้เทียน ไปต่อ กดข้าม โอเค23กล่อง ต่อ โหไปหมดเลยหายอ่ะ50มา50มา เปิดต่อ โอเคน่าจะได้ธรรมดาแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ปักหน้าทองอะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ฟีนิกซ์โอ้โห ฟีนิกซ์ ไปต้องไปละ มันต้องมา เชื่อในวาว แต่เชื่อในกล่อง3ไปเรื่อยๆ โอ้โหฟีนิกซ์ ต่อ กดต่อ เอ็มไปละ ปักหน้าทอง โอ้ยไปหมดเลย ไม่ต้องลุ้นเหลือ18กล่องไป โอ้ปักหน้าเวล เอ็มเบมไปหมด ไม่ต้องลุ้นเลยเมื่อกี้ ไปแล้วเทียน อ๋อ ฟินิกไปแล้ว โอ้ยทำไมต้องได้แต่ตัวนี้ ฟินิกปะ ไม่ได้ฟินิก โอ้โหเอ็ม ปักหน้าโอ้โหไปหมดเลย14กล่อง ต่อเนื่อง หายหมด โอ้โหไปหมดเลย ไม่ต้องลุ้น ข้าม โอ้โห10กล่องสุดท้าย ไปเรื่อยๆอย่าไปรีบบีมอย่าไปรีบ อย่าไปรีบ ปักหน้า2ตัว ได้ทองมาแล้ว1อัน ต่อ อยากได้ฟีนิกซ์อ่ะ ขอฟีนิกซ์ได้โอ้โหไปเลยตัวแรก คือเหลือ8กล่องอ่ะฟีนิกซ์ไม่ได้เลยเหรอกล่อง3ไปตัวแรก เลย ไอเวน ไปที่7กล่อง เอา โอ้โหตัวนี้ ยี่หมุนนานนะเมื่อกี้ แปลกๆ เอาหมุนนานหมุนนาน เอา เล่นอะไรกูไม่เนี่ย วาวเล่นอะไรกูไม่เนี่ย 5กล่องสุดท้าย ไป จะไปหยุดยั้ง แปลกๆทำไมหมุนนาน โอ้โห ฟินิก โอ้ ฟินิก 4กล่องสุดท้าย คือจะไม่ได้เลย คือจะไม่ได้เลย ฟินิก สักตัว ไอสัตว์เอ๋ย3กล่องแล้ว โอ้ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่2กล่อง ฟินิก เองต้องมาแล้ว2กล่องเนี้ย มันต้องมา มาได้แล้ว ไป โอ้ ฟินิก เองจะไม่มาเหรอวะ เองต้องมานะ กล่องสุดท้ายมันต้องมี ต้องมาเว้ย เชื่อใจ ไปที่ข้าม ยัง ข้าม ไอ้ ฟีนิกซ์ เองจะไม่มาเลยใช่ไหม ได้ ไปที่รี โอ้โห เซิร์ฟ รีหนึ่งอัน ลิส รีไป รีไป 3 คอกเวิร์กไป ไม่ได้เล่น โอ้โห เซิร์ฟเป็นไรครับเนี่ย แป๊บหนึ่งไปที่
Welcome to Rylai's Wicked
เปิดเล่นๆ
Blessing.
Just spin it.
I reinvented this wheel personally.
เขาเรียกว่าเปิดเล่นๆเซิร์ฟไม่ค่อยดีด้วยเป็นไรไม่รู้ ข้างหน้าไปครับ โอ้โหนี่คืออังคาน่า
Does anyone lose here? Apart from me?
ไปที่เปิดกล่อง กล่องอะไรก็ไม่รู้ แต่อยากได้ปลาทอง ข้ามเลยแล้วกันได้ น้องหมู แกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปมิกเอาโอเค มาที่กล่องปะ มันต้องมาแล้วฟินิกซ์ เองต้องมาแล้ว จะหลับตา จะหลับตาโอ้โหมาก็ เองจะไม่มาเลยได้เองไม่มา เองไม่มา เราก็แค่เปิดเวล เราใช้เวล ไป ดูกล่องหนึ่งก่อนมา ไหนๆก็ กล่อง3แล้วอะ รวบไปเลย โอเค ไปรวบไปเลย สีทองมาหนึ่งอันก็ได้มา ไม่น่ามา ดูทรงแล้วไม่น่ามา ข้ามไปเลยกัน เอ๊ะไม่มาจริง ไปที่กล่อง2กล่อง2 4กล่องเลยวะ เอ้ยยูซ่ามันต้องมาแล้ว แม่งไม่มา มา สกิปแล้วเนี่ย ไม่มาวะ มา skip ด้านขวาเลยเนี่ย skip แบบด้านขวาเนี่ย โหแล้วเซิร์ฟแม่ง ว้าว สักตัว ทองสักตัวโอ้ไม่มีไม่ได้เลย กล่อง3อยู่3กล่องไป เฮ้ยหมุนนานเกินนะ ไปหมุนไป เนี่ยได้หายากหายากก็ดีนะ เอาเวล ไปแต่ว่าอยากได้ฟีนิกซ์อะ โอ้โหฟีนิกซ์ หนึ่งกล่องสุดท้าย โอ้โห ไปที่กล่อง เหลือ2กล่อง3 3 3 3 3 3 3สวย สวย3โอ้โห อีก2กล่องไป โอ้หมุนยังนาน นานเกิน กล่องสุดท้าย เอาเว้ยเอาเว้ย ต้องมาละ ฟีนิกซ์อะ โอ้โหฟีนิกซ์ อ๋อฟีนิกซ์ โอ้พระเจ้า แตกพ่ายเราแตกพ่าย แตกพ่ายครับ ได้ทองมาแค่เดียว ได้ทองมาแค่เดียว
Oblivion's power infused.
จบเลยได้ทองมาแค่เดียว เกลือ สรุปคือเกลือ โอเคได้อยู่แหละ แต่เกลือว่ะ
Be careful.
แต่แม่งสวยสวยอยู่
Wander.
ได้อยู่ อันนี้เป็นไงวะเซตตัวเอง เซตใต้น้ำ
I'll start the checklist. Rattling.
อันไหนว่าฮุกปะ ไหนว่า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  หมดละ มีแค่นี้ โอ้กล้อง3ไม่ได้ฟีนิกซ์ เสียดายชิบหายเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับผมนะก็ กล่อง3มันมีแค่นี้ครับผม นะ เอ้ยเดี๋ยวผมขอเอ้ยรีอันนึงรีอันนึงรีอันนึง เดี๋ยวนะ รีไป อันนึงอันนึง เปิด อันนึงเปิดอันนึงเดียวอะ ไหนๆก็ อันนี้ละขอสักชิ้น ไปหนึ่งกล่อง ไปที่สกิปเลยไม่ต้อง โอเค ไปปิดคลิปดีกว่า